สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง May Tarot นะคะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาเล่นเป็น random เหมือนเดิมดีกว่านะคะ ดูว่า จะมีใครใหม่ๆเข้ามาไหมนะคะ หรือว่าสำหรับบางคนเนี่ยมีคนคุยมีอะไรอย่างเนี้ยเดี๋ยวเรามาเช็คความรู้สึกให้นะคะ แต่ว่า random นี้นะคะ เราก็จะมาเช็คก่อนว่า คุณจะมีแฟนใหม่หรือเปล่า หรือว่า แบบจะมีใครเข้ามาไหมนะประมาณนี้ค่ะนะ ดวงความรักเป็นยังไงช่วงนี้แบบนี้ค่ะ ในคลิปแม่หมอนะคะ ต่อจากนี้ไปนะคะ อาจจะมีเสียงแบบเสียงกรนหรือว่าเสียงนอนกรนหรือเสียงหายใจแรงๆนะคะ เป็นเสียงน้องหมานะคะ <laughs> จะนอนอยู่ ข้างๆนี่แหละนะคะ ดูว่า คุณนะคะจะมีความรักดีๆวิ่งเข้าหาไหม จะมีใครเข้ามาหรือเปล่า แหมไพ่เนาะ คือแบบช่วยมากเลยนะคะ อัศวินถือถ้วยนะคะ มีสิคะนะ กำลังมาแล้วนะคะ เผลอๆคุณอาจจะรู้อยู่แล้วอย่างนี้นะคะ กำลังจะได้เจอกันนะคะ ก็อาจจะได้เจอกันแบบเหมือนนัดกันไปเจอนะคะ ตอนกลางคืนด้วยนะคะ หรือว่าบางคนก็ตอนเย็นอย่างเงี้ยนะ ไปทานข้าวไปดินเนอร์นะคะ ไปออกเดทกันอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วหน้าตาดีด้วยนะคะ เป็นต่างชาติต่างแดนได้ หรือว่าคนคนนี้นะคะ ก็มีความเป็นแบบเป็นคนในเครื่องแบบได้นะคะเป็นคนในเครื่องแบบ หรือว่าฐานะ หรือตัวตนงานของเขาเนี่ยนะคะ ก็อยู่ในระดับที่แบบว่าเป็นผู้นำแล้วนะคะ เป็นคนที่หน้าตาดีนะคะ เป็นคนบุคลิกดี เป็นคนใจดีด้วยนะคะ ก็แบบถามว่าจะมีคนเข้ามาไหม คืออัศวินถือถ้วยเปิดมาใบแรกเลย ก็เนี่ยเขากำลังเดินทางมานะคะบางคนจะเจอกันในวันพระด้วย <laughs> นะคะ บางคนก็มาไกลแล้วก็อาจจะไปเจอกันในสถานที่แบบติดทะเลได้ ติดทะเลติดแม่น้ำได้นะคะ มีดอกบัวด้วยนะ สัญลักษณ์แห่งความรักนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งให้คุณ บางคนเพิ่งไปร้องขอพรมานะคะ ก็กำลังส่งคนคนนี้ให้คุณนะคะ ถ้าคุณรู้อยู่แล้ว หรือว่าถ้าคุณรู้อยู่แล้วก็คนคนนั้น แต่ถ้าคนที่โสดนะคะ ไม่รู้ก็คือรอเซอร์ไพรส์หน่อยนะ ไม่ต้องแบบใครหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบว่า คือเขากำลังจะเข้ามานะคะ เพราะว่ามีดอกบัวสีชมพูเนี่ย ตรงเนี้ยมองว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนะคะ ส่งมาให้คุณนะคะ เป็นของขวัญนะของขวัญก่อนสิ้นปี นะคะ ดูซิว่าเขาเป็นใครก็แล้วกันเขาขี่ยูนิคอร์นเลยนะคะ ยูนิคอร์นนี่ก็คือแบบ สัตว์ในตำนานนะคะ มี เวทมนต์มากับของดีของมงคลนะคะ ดูว่าเขาคนนี้นะคะ เป็นใครคุณรู้จักหรือยังเนาะ ราชินีถือถ้วยนะคะ อุ๊ย จะเจอกันจริงๆนะ เนี่ย ดูสิ เขากำลังเดินทางมาหาแล้วคุณก็กำลังรอเขาอยู่พอดี <laughs> นะคะ เป็นเหมือนแบบว่า คุณรู้จักอยู่แล้วแหละนะคะ เป็นคน เคยเจอหน้ากันแล้วอย่างนี้ค่ะ แล้วมีความรู้สึกที่ดีๆต่อกันนะคะ แล้วไพ่เนี่ย ในไพ่เนี่ยเป็นสีม่วงนะคะ ชุดที่สวมใส่ทั้งหญิงทั้งชาย ทั้งยูนิคอร์น ทั้งภาพทุกอย่าง สีม่วงสีขาว เป็นสัญลักษณ์ของเรื่อง 18 บวก แบบว่าดึงดูดเรื่องนั้นนะคะ หรือแบบว่าเขาเสน่หาคุณเรื่องนี้ แล้วก็มองว่าเวลาคุณเจอเขารู้สึกถูกใจ คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ถูกใจใครง่ายๆ เขาก็เช่นกันเนาะ แต่ว่าเหมือนกับว่าพอมาเจอคุณแล้วเนี่ยเขาแบบตะลึงเลยนะ อุ๊ย คือแบบสวยอะ หล่อ เนี่ย ใช่เลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือแบบ ก็ดูสินะ คือทำให้แบบใจฟูดีใจตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กระเด็นออกมาเลยนะคะ ก็เด็กถือเหรียญนะคะ เด็กถือเหรียญคนคนนี้นะคะ มองว่าคุณอาจจะติดต่อกันเรื่องงานได้ หรือว่ามีเรื่องผลประโยชน์ที่จะต้องคุย ต้องสื่อสาร ต้องติดต่อกัน หรือว่าจะเป็น ในออนไลน์ได้เหมือนกันนะคะ เหมือนโลกโซเชียลออนไลน์เนาะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เจอกันจากทางนู้นทางนั้นนะคะ ก็มองว่าเป็นพลังงานที่ดีๆ เปิดใจได้นะ สำหรับบางคนที่แบบตอนเนี้ยโสด ตอนนี้คือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนใดๆก็ตาม เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เลย ให้เขาเข้ามา ใครจะเข้ามาเปิดโอกาสให้ ลองดูอย่างนี้นะ ใช่ก็ไปต่อ ไม่ใช่ก็ไม่เป็นไร อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชีวิตเรานะ แล้วถ้าเรา มีความสุขอ่ะ ก็ควรจะเลือกสิ่งดีๆให้ตัวเรานะคะ ก็เปิดโอกาสให้ตัวเองด้วย เปิดโอกาสให้ความรักดีๆเข้ามา เพราะคุณได้ไปขอไว้แล้วเนาะ จะเป็นคนเก่าคนใหม่ ก็อยู่ที่คุณ ถ้าคุณมีความสุขอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะยังไงไพ่ก็ขึ้นมาว่าคนคนนี้คุณรู้จักอยู่แล้วนะ แล้วก็เปิดใจได้ด้วยค่ะ เขาเข้ามาแล้ว เดี๋ยวนะ เขาหงายแบบเกือบครึ่งสำรับเลยเอาใหม่ ดูว่า ทิศทางความรักจะเป็นยังไงนะคะ ทิศทางความรักจะเป็นยังไง จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อะไรยังไง แต่ว่าเหมือนกับว่ามัน on the way แล้วอะ เพราะว่าอัศวินถือถ้วยนี้เข้ามาแล้ว กำลังย่ำน้ำมาแล้ว เหมือนแบบเดินแล้วมาแล้วอย่างนี้นะคะ จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่กี่วันคะ อุ๊ย The Sun พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เลยนะคะ 1 วัน 1 อาทิตย์ แค่นี้มันเร็วๆนี้มันไม่ไกลกว่านี้ละนะคะ กำลังมานะคะ หรือว่าก็อยู่ดีก็ติดต่อมาก่อนนะคะ ชวนไปทานข้าว คนคนนี้นะคะ คนคนนี้หรือคุณก็ได้มีลูกติดแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีปัญหานะคะ ก็แบบเจอคุณแล้วรู้สึกถูกใจ spark spec อะไรอย่างเนี้ยนะ โอ้แบบ คุณไปทำให้ คือเหมือนคุณ เหมือนเจอคุณแล้วคุณไปส่องแสงสว่างให้เขาอะไรเงี้ยนะคะ ก็เหมือนแบบทำให้หัวใจเขาเต้นแรงอีกครั้งหนึ่ง แล้วเขาก็ทำให้หัวใจคุณเต้นแรงอีกครั้งหนึ่งเช่นกันนะคะ มันเป็นพลังงานที่ดีๆนะ ในไพ่ขึ้นมาเนี่ย วันพรุ่งนี้หรือไม่ก็ใน1อาทิตย์นี้ค่ะนะ มองว่าเป็นพลังงานใหม่ๆ แต่ว่าเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วนะ อายุอาจจะเด็กกว่าคุณปีหนึ่งหรือปีเดียวกัน หรือไล่เลี่ยกันไม่ไกลกว่านี้นะคนคนนี้นะคะจะเป็นแบบนั้นนะ อาจจะถ้าเด็กแต่ว่ามีเกณฑ์ที่เด็กกว่าคุณมีเกณฑ์ที่เด็กกว่าคุณ อัศวินถือเหรียญอ่ะ กำลังมาแล้วแล้วก็อยากจะบอกว่าคือ สองคน จะมีคนเข้าหาคุณสองคน อายุเขาคล้ายเท่า ไล่เลี่ยกันเหมือนกันอายุไล่เลี่ยกันหมดคุณอาจจะอายุมากกว่าแต่ว่าหรือดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่าหรือว่าอาจจะมากกว่าปีหนึ่ง2ปีหรือประมาณนี้นะคะประมาณนี้แต่ถามว่ายังไงคือ คนที่จะเข้ามาเนี่ยแต่ว่าคุณเป็นราชินีไงราชินีแล้วก็ The Sun ด้วยก็วุฒิภาวะหรือความรู้ แน่นกว่า คือ เขาเป็นอัศวินนะคะก็อย่างที่บอกเต็มที่สุด 4-5 ปีแต่ว่ามองว่ามันแค่ปี2ปีแค่เนี้ยนะประมาณนี้4-5 ปีได้เหมือนกันเพราะมีเด็กถือเหรียญขึ้นมานะคะแล้วก็ทีนี้ มีอัศวินถือเหรียญมีคนใหม่ๆกำลังเข้ามา2คนคนใหม่ๆที่คุณรู้จักแล้วไพ่คือแบบนี้ไม่ใช่คนใหม่ที่มาใหม่นะคะเป็นคนใหม่ที่คุณรู้จักอยู่แล้วกำลังแบบเหมือนเริ่มจะเข้าหาคุณจะจีบคุณนะคะประมาณนี้นะจะแย่งกันจีบคุณเลยนะคุณเนื้อหอมมากเลยนะมีแบบ หอมเหมือนเด็กเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> เด็กๆเนื้อหอมนะเนี่ยมีทารกด้วยนะคะแล้ว The Sun นี่ลูก God ลูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะลูกจักรวาลเลยแหละนะคะแล้วคนคนนี้นะคะจักรวาลคัดสรรมาให้นะเปิดใจหน่อยนะคะเขาส่งมาให้คุณเลือกยกตัวอย่างแบบเหมือนส่งแต่แบรนด์เนมดีๆมาให้คุณเลือก ก็ดีหมดอะนะก็อยากได้ใบไหนก็เอาใบนั้น <laughs> อยากได้คนไหนก็คนนั้นแหละนะคะอะไรอย่างเนี้ยนะ ก็ลองดูนะใครชัดเจนสุดก็ประมาณนั้นอยู่ที่คุณค่ะนะแต่ว่ามองว่ามันเป็นทิศทางมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีจะทำให้คุณมีความสุขอย่างเนี้ยนะคะ เวลาหัวใจคนเต้นแรงอะด้วยความตื่นเต้นความยินดีอะสุขภาพมันจะดีด้วยป่วยๆสุขภาพจะดีด้วยนะเซ็งเครียดเศร้าซึมอะไรเนี่ย สุขภาพมันจะกลับมาฟื้นฟูเร็วนะคะหรือบางคนเนี่ยหายใจเข้าลึกๆเนี่ย สัก3ครั้งนะหายใจเข้าออกลึกๆสัก3ครั้งเนี่ย รู้ไหมว่าสุขภาพเซลล์ต่างๆในร่างกายที่เจ็บป่วยหรืออะไรอย่างเนี้ยพลังงานไม่สบายใจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะดีขึ้นนะอันนี้คือการเรารักษาตัวเอง healing อะนะคะเอาแบบทริคง่ายๆเลยนะลองดูหายใจเข้าลึกๆอย่างเงี้ยค่ะเอาง่ายๆแต่ว่านี่ค่ะเสียงหัวเราะความสุขนะคะนี่แหละที่จะทำให้ ดึงดูดสิ่งดีๆแล้วก็จะทำให้ร่างกายคุณแข็งแรงด้วยจะทำให้คุณดูเด็กขึ้นด้วยนะคะแล้วก็จะทำให้ใจฟูเนาะแบบว่าความรักทำให้คนเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะคำนี้ไม่เกินจริงนะคะ เป็นพลังงานใหม่นะเอาพักคนเก่าไปก่อนนะคะพักคนเก่าไปก่อน อ่ะจะเป็นยังไงอีกคะความสัมพันธ์ของคุณนะคะลงมาเห็นไหมคะไพ่เนี่ย1ไม้เท้าเป็นการเริ่มต้นใหม่3ไม้เท้านะอ่ะคนคนนี้คือคนที่คุณรอคอยหรือว่าคนคนนี้คือคนที่แบบสเปคทุกอย่างที่คุณต้องการที่คุณร้องขอออกไปหรือว่าองค์ประกอบของเขาอะเป็นใกล้เคียงกับสิ่งที่คุณต้องการคนที่คุณต้องการเลย1ไม้เท้านะคะโอ้ยคนที่คุณเข้ามาดูนะมีพญานาคคุ้มครองมังกรปีมังกรได้เหมือนกันหรือว่าคนที่กำลังเดินทางเข้ามาหาคุณเนี่ยปีเดียวกันเผลอๆปีมังกรเหมือนกันปีงูอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะตรงนี้นะคะก็โอ้โหอ๋อแล้วก็มีสิงห์ด้วยมีราศีสิงห์ด้วยนะคะมีธาตุไฟด้วยนะคะมีเดอะซันราศีสิงห์เหมือนกันนะมีกรกฎด้วยนะคะมีธาตุน้ำมีธาตุดินอีกนั่นแหละนะคะก็ไพ่ขึ้นมานะคะเป็นคนที่คุณร้องขอแล้วก็เหมือนแบบปาฏิหาริย์เกิดแล้วนะคะและปาฏิหาริย์มีจริงนะจงเชื่อนะคะเชื่อศรัทธานะคะปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นจริงนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะก็ประมาณนี้ค่ะสวัสดีค่ะ